เช้าเช้าวันนี้ฮะ บรรยากาศสบายๆยามเช้านะ พามาจิบกาแฟ ชมบรรยากาศริมคลองฮะ แล้วก็มาดูต้นมะละกอฮะ นี่ ปลูกไว้ริมคลองเลย เริ่มจะได้ผลละ เห็นไหม เริ่มมีลูกติดมาแล้ว
ช่องจิตในสารพีท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับ เช้าเช้าสบายสบายกับน้าเล็กอีกแล้ว มาจิบกาแฟกันฮะ ชมบรรยากาศยามเช้า นะก่อนที่จะไปทำงานกัน นะ ฟังเสียงธรรมชาติแล้วก็ ชมบรรยากาศ สวนของ แฟลตหกเนี่ยริมคลองฮะสวนเทพมิตร นี่ก็ปลูก ไม้กินได้นะไม่ว่าจะเป็นพวกกล้วยมะละกอ เดี๋ยววันนี้พามาชมต้นมะละกอ เริ่มมีติดลูกแล้ว เดิมทีจะมีอยู่หนึ่งต้นที่อยู่ตรงนี้ที่มันล้มไปครับ อันนั้นเป็น แขกนวลโอ้โหลูกดกมากๆเลยเสียดายฮะที่เขาล้มไป เทพมิตรก็เลยปลูกแซมขึ้นมาใหม่นะ ก็ เริ่มเห็นผลนะเริ่มเห็นผลเริ่มมีลูก เนี่ย แต่ว่าลูกนี้ไม่ไม่น่าใช่แขกนวลฮะเพราะว่า ลูกมันกลมๆน่าจะเป็นสายพันธุ์ฮอลแลนด์นะ นี่ ก็ ฮอลแลนด์เนี่ยก็กินสุกอร่อยนะ ก็เริ่ม ติดลูกกันเยอะนะนะ นี่ ลูกเล็กๆเริ่มติดแล้ว เดี๋ยวนี้มะละกอนี่ปลูกยากอะ ถ้าตั้งใจปลูกเองแถวนี้นะโอ้โห พอเริ่มจะแทง ดอก มีลูกปุ๊บ เหลืองทันทีเลย เหลืองแล้วก็ตาย ไม่รู้ว่าเป็นไงนะ แต่ตอนนี้เป็น สายพันธุ์ที่เทมิตบอกว่ามันเกิดเองนะเกิดเองอยู่ริมคลองนี่แหละ อาจจะหลายๆคนที่ ซื้อมากินแล้วก็เอามาโยนนะ ก็โอเคมันเกิดเองบางทีภูมิต้านทานหรืออะไรมันก็ คัดสรรมาแล้วแหละว่า มันเหมาะที่จะที่จะเกิดตรงนี้ นะ บางทีเราเอามาปลูกเองเนี่ย มันน้อยใจ ไม่รู้ยังไง เลี้ยงก็โตงามดีแต่พอเริ่มออกดอกเนี่ย เหลืองร่วงทั้งยอดทั้งใบนะ ยืนต้นตายนะ แต่เนี่ยถือว่าโอเคครับประสบความสำเร็จฮะ ลูกก็เริ่มโตแล้วน่าจะไม่มีปัญหานะดูยอดดูอะไรก็สวยงามฮะ เนี่ยเทปมิตรก็ ปลูกเสริมปลูกแซมเนี่ย หามาเพิ่มนะ นี่แหละบรรยากาศริมคลองก็ ปลูก พวกพืชผักอย่างนี้แหละดีนะ ไม้ที่ต้องการน้ำเยอะๆเนี่ยกล้วยเนี่ย มันก็ได้กินเยอะเหมือนกัน ขอให้ขยันนะก็สามารถที่จะ เก็บกินเก็บขายได้ฮะนะ บางทีต้องดึงน้ำมาจาก ข้างล่างฮะนะ เอามา รดน้ำ เนี่ยฮะดูน้ำก็ลดไปเยอะเลยฮะนะ บางทีไม่ใช่รดน้ำไม่พอฮะนะ มันแล้ง แต่โชคดีเมื่อวันก่อนมีฝนตกลงมาก็ ทำให้มันชุ่มชื้นขึ้นมาเยอะเลย นะสวนป่าตะเคียนเราก็ เขียวชอุ่มอยู่ตลอดเนี่ยฮะ ซูเปอร์มาร์เก็ตของเราฮะแหล่งหาเห็ดนะ อ่ะครับผมสำหรับเช้านี้นะก็ พามาจิบกาแฟยามเช้ากันนะชมสวนกัน สบายๆก่อนที่จะไปทำงานนะก็พามาชม หนึ่งผลิตผลของสวนของเราก็คือ มะละกอนะ ก็คิดว่าได้ผลแน่นอนเลย อ่ะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เก็บมาฝากกันเพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ